ต้อนรับน้องๆทุกท่านเข้าสู่รายการ L'amour Podcast The Series นั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เดินทางมาเป็น อี พี ที่สองของเราแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยพี่ไทม์เนี่ยก็ได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษมาอีกสามคนมานั่งคุยกันในหัวข้อเรื่องของ Open House นั่นเองครับ ซึ่ง Open House ในปีนี้นะครับก็จะจัดขึ้นในระบบออนไลน์ มีชื่องานว่า ที ยู Online Open House สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ ซึ่งจะจัดในวันที่ สิบสอง แล้วก็ สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ น้องๆ พร้อมหรือยังครับ ที่จะไปพบกับแขกรับเชิญอีกสามคนที่พี่ไทม์เชิญมา งั้นเดี๋ยวจะให้พี่ๆทั้งสามคนเนี่ยแนะนำตัวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเนเน่นะคะ ที ยู แปดสามฟองเซ่แปดสี่ค่ะ
พี่พีกว่านะคะที่แปดสามฟองเซ่แปดสี่ค่ะ
เออพี่พิมพ์นะคะทียูแปดสามฟองเซแปดสี่เหมือนกันค่ะ
ก็สำหรับงาน Open House ปีที่แล้วเนี่ยพี่ไทม์เนี่ยก็เห็นได้ว่าพี่ๆทั้งสามคนเนี่ยก็ได้ไปเข้าร่วมกันทั้งสามคนเลยใช่ไหมครับ ก็อยากให้พี่ๆแชร์หน่อยว่าประสบการณ์ในวันงาน Open House เนี่ย วัน Open House เนี่ยให้อะไรกับพี่ๆบ้างครับ
ก็ที่ได้รับจากงาน Open House นะคะ อันดับแรกเลยก็คือแรงบันดาลใจค่ะ Open House เป็นส่วนที่สำคัญมากๆเลยที่ทำให้พี่มีแรงฮึดในการเตรียมตัวสอบเข้า บรรยากาศภายในงาน ก็ทำให้พี่ได้สัมผัสกับความเป็นเตรียมอุดมแบบจริงๆ ทั้งกิจกรรมต่างๆภายในงาน ทั้งซุ้มของแต่ละสายการเรียน การแสดงของชมรมต่างๆ รวมไปถึงซุ้มขายหนังสือ ของรุ่นพี่ค่ะ ซึ่งสำหรับปีนี้นะคะศิลปะเองก็มีหนังสือเช่นกันค่ะ นั่นก็คือ L'amour เอ็กซ์ ที ยู แปดสาม นั่นเอง และพี่นะคะก็ยังได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆอีก แน่นอนค่ะว่าคนที่มาจากคนที่มางาน Open House นะคะ ก็ต้องมีจุดประสงค์เพื่อสอบเข้าเตรียม ทำให้เราสามารถแลกทริคการอ่านหนังสือหรือคำปรึกษา กับเพื่อนๆได้ค่ะ สำหรับพี่นะคะ พี่ก็ได้รู้จักกับรุ่นพี่ในเพื่อนต่างๆหลายคนเลย พี่ได้รับคำแนะนำเกี่ยวกับการเตรียมตัว รุ่นพี่เตรียมอุดมศึกษาค่ะ ซึ่งคำแนะนำเหล่านั้นก็มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับการเตรียมตัวสอบของพี่นะคะ
อืมใช่ใช่พี่เห็นด้วยนะ
ก็
เห็นด้วยเพราะว่าแบบเออ Open House อ่ะ เหมือนมันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของคนที่ยังแบบ อาจยังไม่รู้จักเตรียมอุดมหรือยังไม่เคยได้ไปลองดูบรรยากาศภายในงานคือแบบ เออไม่อยากให้น้องๆเสียใจนะเพราะว่าแบบ
อืม
เออเดี๋ยวรอปีต่อไปปีนี้ก็จัด จัดออนไลน์เหมือนที่บอกไปเลย
ใช่ครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ย Open House เนี่ยก็ให้ทั้งแรงบันดาลใจให้ทั้ง คำแนะนำจากรุ่นพี่เนาะ
นอกเหนือจากนี้เราก็ยังจะได้ แบบรู้แบบเออแบบพี่พิมพ์กับพี่เนพูดไปใช่ไหมว่าจะได้รู้บรรยากาศในโรงเรียนเราจะได้เห็นแบบความสำคัญของรุ่นพี่รุ่นน้องตามวลีที่แบบเขาบอกบอกกันมาว่ารักน้องแต่ยังไม่เห็นหน้าใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็แบบ เออ ถ้าเกิดว่ามันมีจัดที่สถานที่จริงๆอ่ะ เราจะได้แบบไปคุยกับรุ่นพี่แบบตัวต่อตัวเลยเว้ยซึ่งมัน่
ใช
การคุยมันก็ทำให้เราได้รู้สึกว่าแบบ เออ พี่เขาอ่ะจริงใจมากๆ แล้วก็แบบตั้งใจที่จะแบบทำสิ่งนี้มาจริงๆอ่ะ
จริง มันมีให้
ใช่
ใช่
คำปรึกษา
ไหมคะ
เหมือนกับเรา
เออพี่หวาน
แบบมีเหมือนเหมือนเราไปหน้าซุ้มใช่ไหม แต่ละสายเขาก็จะแบบพี่ๆน่ารักมาก คือเขาก็จะแบบให้คำปรึกษาทุกสายเลย นี่แบบรุ่นพี่สายไหนน่ารักก็ก็คิดคิดดูอีกทีว่าอยากเข้าสายไหนแล้วคือแบบ
เออ จริง
เออแบบ <laughs> เออสังคมแต่ละสายอะเป็นกันเองมากๆพี่พี่ก็แบบน่ารักเกือบทุกน่ารักทุก
ใช่ปะ
ใช
คนเลย
่
แต่ว่าจริงๆแล้วอย่างปีเนี้ยมันจัดออนไลน์ใช่ปะก็แบบเราก็มีช่องทางให้น้องๆได้มาคุยกันได้นะแบบอย่างของละมุนอย่างเงี้ยก็
เออ เราจะบอกว่าแบบ
ใช่
จะมีพวกไลน์ Square ใช่ปะ
บอกเลย ใช่ บอกเลยว่าปีเนี้ยก็รุ่นพี่ก็น่ารักเหมือนกัน แล้วก็ยังอยากคุ
ใช่
ยกับน้องๆเหมือนเดิมเลย พี่ทามคะปีนี้เราจะของศิลป์ฝรั่งเศสแอบ spoil ได้ไหมว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ยจริงๆก็แอบ spoil ได้แหละแต่ว่าอืมอยากให้น้องๆเนี่ยลองไปติดตามเนาะสำหรับงาน Open House ที่ศิลปะเนี่ยร่วมทำกับกชกลางด้วยซึ่งจะสามารถติดตามได้ทางเตรียมอุดม ดอท โอ พี เอช นะครับเป็น Account ไอ จี นั่นเองก็มีทั้งบทความมีทั้งรายการสดมีทั้งวิดีโอเนาะซึ่งแบบแซ่บเอาจริงอยากให้รอติดตามไลฟ์ในวันที่สิบสองแล้วก็สิบสามครับ
ใช่ บอกเลยว่า
ใช่จริง
พลาดไม่ได้เลยจริงๆ
ปังมาก
และพี่พี่หวานมีอะไรอีกไหมฮะเดี๋ยวเห็นแบบเมื่อกี้แบบเหมือนมีอะไรจะเสริม
<chuckles> อุ๊ยตายแล้ว ก็แบบคือจริงๆแล้วว่าแอบเสียดายมากที่ปีเนี้ยไม่ได้แบบไม่ได้ไปที่แบบงานจริงๆอ่ะเพราะว่า
จริง
คืออุ้ยอยากเล่าประสบการณ์จัง Open House อ่ะมันขอเล่าได้ไหมคะเอ้ยได้แหละ
เชิญนะเชิญ ได้เอาเลยเอาเลยเต็มที่
ได้เลยได้
<chuckles>
เต็มที่วัน
เลย
คือแบบ
นี้เราเต็มที่เพื่อนน้องๆทุกคน
เออ <chuckles> อุ๊ยตายแล้ว ก็สำหรับประสบการณ์ในส่วนที่แบบเหมือนกับว่าจะให้น้องๆอ่ะประสบเอ่อแป๊บนึงนะก็ที่เราจะมาเล่าประสบการณ์ในวันนี้เนี่ยก็เพราะว่าอยากจะให้น้องๆอ่ะที่แบบบางคนจะแบบยังไม่เคยไป Open House เลยอ่ะได้แบบมารู้เรื่องราวจากเราในวันนี้แล้วก็อาจจะมีแบบ inspiration อะไรจากเรื่องที่เราเล่าไปก็คือเราอ่ะไป Open House มาทั้งสองปีเลยใช่ไหมทั้งมสองแล้วก็มสามเออมันปังเด้อแล้วแบบ
เออก็
คือตอนมสองอ่ะ
<chuckles>
เราใช่เราอ่ะ
ยังไงฮะ
ตอนนั้นเรายังยังไม่ค่อยแบบมี inspiration อะอยากจะเข้าเตรียมใช่ไหมเราก็แค่อยากเข้าเตรียมแบบเผินๆนะเพราะว่าแบบเออเพราะว่ามีพี่สาวอยู่อะไรอย่างงี้ก็เลยแบบเออ
ยังไม่รู้ตัว
เข้าเตรียมน่าก็ดีนะแต่แบบเออใช่
เก็ตเก็ต
แต่ว่าสิ่งที่เราทำแบบเฮ้ยไม่ได้แล้วต้องเข้าเตรียมก็คือการที่เราอะได้ไป
มันยังไง
Open House ได้ไปดูซุ้มกิจกรรมไปดูบูธของแบบของพวกชมรมต่างๆแล้วแบบเฮ้ยที่มันแบบมันแบบเฮ้ยมากๆอะก็คือ
อุ้ย จริงชมรมเยอะมากคือแบบตอนเห็นน่ะตอนเห็นคือแบบ
ก็คือการที่เราอะ
โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้แล้วเปิดโอกาสให้เด็กทำกิจกรรมเยอะมาก คือแบบแต่ว่ามันก็ต้องมีการคัดถึงชมรม
ใช่ใช่แล้วทุกคนได้ไปดูเอ่อละครเวทีกันหรือเปล่าคะ
ก็พี่ทามเนี่ยก็เคย
ดูดูเนี่ย
แอบไปดูเหมือน
ทุกคนได้ไปดูละคร
พิมพ์
กันใช่
เวทีกันไหม
แล้วก็ดูเหมือน
มันเป็นยังไงหรอ
ใช่
กัน
แบบอยากให้ลองเล่าเป็นเกร็ดเล็กนิดนึงแบบยังไงนะฮะ
คือมันมันดี ได้ได้คือเราไปอ่ะเราไปดูของเอ่อ ที ยู English Drama Club ใช่ไหมเป็นเรื่อง Haters the Musical แล้วทีเนี้ยพี่เขาแสดงกันดีมากๆจนแบบจนเราตกจนแบบตรงนั้นอะเราไปดูกับเพื่อนใช่ไหมตอนจบอะเราแบบทุกคนอะยืนขึ้นแล้วก็ตบมือคือแบบมันแบบโอ๊ยมันมันดีมากจนเราคิดว่าแบบเนี่ยเราต้องเข้ามาแล้วแบบทำอย่างนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ย
โดนหลอกล่อด้วยกิจกรรม
ฮึกเหิมมากตอนนั้น
อืมเป็น
อิงดราม่าขับ
ใช่ใช่
เป็นเด็ก
ใช้คำว่าหลอก
คือดีที่สุด
กิจกรรมจริงๆ
ล่อ
เพราะว่า
ใช่
ไม่ไม่อยากไม่อยากจะบอกว่ากิจกรรมโรงเรียนเก่ามันมันค่อนข้างที่จะแบบเออไม่รู้อะมัน
มันก็ <chuckles>
อืมใช่ใช่ใช่
มันง่อยหน่อยๆแต่ว่านั่นแหละ
จริง
คือจะบอ
จริงจริง
ใช่
กว่าเตรียมอ่ะเปิดโอกาสให้ทำกิจกรรมเยอะมากนะแต่ว่าแบบทุกกิจกรรมก็ต้องมีการคัดซึ่งคนที่แบบเตรียมคนที่อยู่เตรียมคือคือแบบบอกเลยว่าทุกคนมีความปังในตัวทุกคน
คือยังไงฮะ ใช
แบบปังมากตอนเข้ามาก็คือกิจกรรมทุกกิจกรรมยากหมดเลยน้องในการคัดอ่ะเออก็อยากให้น้องแต่ว่า
่ มันต้องฟาดกันเนาะ
ใช่ใช
จริงจริง่ จริงอันนี้พูดเลย
ใช่แล้วก็จริงๆก็แบบคือบางคนแอบฝันเอาไว้เนาะว่าแบบในเตรียมเข้ามาแล้วได้ทำกิจกรรมโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ว่าแบบอยากให้เผื่อใจเอาไว้ด้วยว่าอาจจะแบบมีติดบ้างไม่ติดบ้างก็ต้องรู้แพ้รู้ชนะกันไปเอาจริงๆ
ใช่ใช่ใช่ก็อยากให้น้องๆลองเปิดโอกาสให้ตัวเองมาสอบเตรียมแล้วก็ติดเตรียมแล้วก็มาเจอพี่ๆนะคะ
ใช่ครับ อย่างที่พี่พิกหวันแล้วก็พี่พิมพ์บอกไปใช่ไหมว่ามันจริงๆมันมีกิจกรรมที่ไว้โชว์ในงาน
ใช่ใช่
Open House เนี่ยเยอะแยะมากมาย แต่ว่าถึงแม้ว่าปีนี้ฮะเราไม่ได้ไปเจอกันในสถานที่จริงๆ แต่ว่าออนไลน์เนี่ยเราก็ยังพยายามจะจัดกิจกรรมแล้วก็จัดโชว์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ให้น้องได้เข้าถึงมากที่สุดจริงๆ ต้องรอว่าต้องต้องบอกว่าให้น้องๆเนี่ยรอรับชมได้เลยฮะ
โอเคพี่ทามเดี๋ย่วเดี๋ยวเราอ่ะจะมาเล่าเกี่ยวกับคือปีที่แล้วอ่ะมันมีการสอบพรีเตรียม
ใช
โอ้มันมีการสอบพรี
ด้วย
อุ๊ย
ก็จะมาเล่าประสบการณ์ที่
เตรียมเป็นเหมือน pre-test ใช่ไหม
ใช่ใช่เป็นเหมือน pre-test ที่ทางกลุ่มสาระของแต่ละมาจัดขึ้นมาเองเลยเป็นแบบ official
เป็นครั้งแรกด้วย
ประมาณนั้นเลย
อืม
และตอนนี้คือเป็นครั้งเดียวด้วย
ใช่เป็นครั้งแรกและใช่อืมน้องๆไม่ต้องเสียใจนะเพราะว่าเรา
ครั้งแรกครั้งเดียว ของเตรียมอุดม
เราก็เสียใจเหมือนกันกอดคอ
น่าเศร้า
ใช่แต่ว่าถ้าถึงแม้ว่าน้องๆจะไม่ทำพรีเตรียมเนี่ยละมุนเราก็ยังจะมี
ร้องไห้เนาะ ปีนอืม
Mock Up Exam ขายอยู่นะจ๊ะ สามารถไปซื้อได้นะจ๊ะ
ได้โจทย์ปังมาก
ขายเก่งจังเลยอะพี่ทาม
ใช่ยังสั่ง ยังสั่งซื้อได้อยู่นะคะตอนนี้
ของดีนะอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีค่ะ ยังไงฮะพรีเตรียมปีที่แล้วมี
อันนี้ก็
เออแล้วนอก
ความรู้สึกยังไงครับพี่
เป็นอะไรดีที่แบบ
พี่พรีมฮะ
แล้วแบบเออ
โอเค เอาพี่พิกหวานมีอะไรไหมก่อนได้เลย
อาจจะบอกว่านอกปีที่แล้วอะนอกจากจะมีพีเตรียมแล้วอะมันจะมีข้อสอบหนึ่งที่มันจะเรียกว่าตักซ่ามันจะเป็น พี ยู จี เอส เอ มันจะเป็นการสอบเอ่อแข่งขันต่อปัญหาสังคมของที่แบบนักเรียนโรงเรียนเตรียมศึกษาชมรมสังคมศึกษาเขาได้แบบคิดโจทย์ขึ้นมาจริงๆอะอันเนี้ยเราก็ไปสอบเหมือนกันเพราะเราคิดว่าแบบเออมันจะทำให้เราอะได้คุ้นชินกับเอ่อข้อสอบสังคมอะไรอย่างนี้เพราะว่าตอนนั้นอะเราไม่ได้สังคมเลยแต่ว่าทุกคนมันยากมากยากแบบ Oh my god พี่เข้าไปแล้วพี่อยากจะเอากระดาษบาดคอตายโอ๊ย
จริง
ได้ไหมไม่ได้เนาะไม่ได้
จริงๆกิจกรรมในงาน Open House ปีที่แล้วอะครับ นอกเหนือจากที่มีพีเตรียมเนาะที่เดี๋ยวพี่พรีมจะพูดในประเด็นถัดมาเนี่ย ก็คือจริงๆมันก็จะมีกิจกรรมการแข่งขันเยอะแยะจริงๆ เช่นแบบสปีชก็มีหรือว่าต่างๆของอังกฤษของไทยของสังคมอะไรอย่างเงี้ยของคณิตศาสตร์
จริง
วิทยาศาสตร์อะไรเงี้ยก็ยังมีใช่ฮะจริงๆแล้วปีที่แล้วเนี่ยพี่ไทม์เนี่ยก็ได้ไปตักซ่าเหมือนกันนะพี่วิหวาน
เฮ้ยจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่านี่มัน
เห็นไหมเห็นไหมการ การที่จัด Open House มันทำให้ได้เจอแบบเพื่อนที่เราอาจจะสนิทมาถึงตอนนี้เลยก็ได้
ใช
หรืออาจจะได้เจ่อแบบ เออ เพื่อนใหม่ๆ ที่จะได้เข้ามาเป็นเพื่อนกันในเตรียม
คือตอนนั้นเราก็ไม่รู้
นี่มัน
อ๋อนอกจาก
หรอกว่า
พรหมลิขิตกันหรือ
นั้นเราก็ยัง
จะได้รู้จักกัน
เปล่าเนี่ย
<chuckles>
เออแล้วพี่เตรียมเป็นยังไงบ้างฮะพี่ชีวทิพย์
เออใช่นอกจากนั้นน่ะก็ยังมี โอเค ก็คือจะมารีวิวข้อสอบอิงในฉบับของตอนนั้นน่ะ เราเป็นคนไม่เก่งอิงเลย แบบก็พอได้แต่ก็ไม่ได้ทำโจทย์ถึงขั้นลึกอะไรแบบนี้ ก็สำหรับคนอื่นน่ะอาจจะมองว่าง่ายนะ แต่ของเราอ่ะคือตอนข้าวเสร็จมาแล้วก็ง่วงมาก แบบอ่านโจทย์ได้นิดเดียวประมาณ ยี่สิบ ข้อ สามสิบ ข้อก็ทำไม่ได้เลย ทำไม่ทันประมาณ สิบ ข้อ ทำให้เราเห็นเลยตอนนั้น ถ้าไปในห้องสอบจริงๆ แล้วเราแบบยังลนเหมือนตอนที่แบบทำตอน pre-test อะ เราก็จะแบบมีโอกาสได้ช่วยว่า เอ้ย ไม่ได้แล้วนะ เราจะต้องพยายามมากขึ้นแล้วนะ เราจะต้องแบบ เออ อ่านท่องศัพท์มากขึ้นแล้ว เอ้ย พี่ไทม์ พี่ไทม์รีวิวแบบอิงตามฉบับพี่ไทม์หน่อย ทำได้ไหม
พี่ทามเหรอพี่ทามเหมือนกันเลยพี่พิมพ์คือเข้าไปตอนแรกเอาจริงคืออิ่มมากๆเข้าไปเจอแอร์เย็นฉ่ำก็คือหลับก่อนอันดับแรกเลยจ้ะแม่จ๋า
<chuckles> <chuckles>
คือจริงๆจะบอกว่าก่อนที่จะไป
จริง
Open House เนี่ยพี่ทามก็ได้ทำโจทย์แบบที่เขาบอกว่าเหมือนข้อสอบเตรียมมาใช่ไหมยังไงนะพี่พิมพ์
จริงจริงแล้วก็ อือฮึ คือ คือที่จดมานะ เขาบอก เออ ออก conver แล้วก็ error แล้วก็ phrasal verb เยอะ เราอ่ะปงคะแนนมากเลย คือแบบก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะได้เยอะ แล้วก็หลังจากสอบเสร็จอ่ะ ก็คิดว่าแบบ เออ เดี๋ยวเราจะพัฒนาตัวเองให้ได้มากกว่านี้ แล้วก็ถ้ามีสอบอะไรครั้งใหม่อ่ะ คือการ การที่แบบเราไปสอบพรีอ่ะ อันนี้สำคัญมากเลยนะ มันทำให้แบบวัดตัวเองได้จริงๆอ่ะ ว่า ว่าจริงๆแล้วอ่ะ พอ พอไปสอบแข่งขันจริงๆอ่ะ เราจะทำได้หรือเปล่าอ่ะ มันกระตุ้นเราได้มากเลย พี่ทามมีอะไรจะเสริมไหมของพี่อิง
อย่างที่บอกไปคือพี่อะเข้าไปแล้วพี่ก็หลับอะแกแล้วแบบเข้าไปทำอันดับแรกคือจริงๆรู้สึกว่าเราอะก็เตรียมตัวมาพอสมควรใช่ปะแต่ว่าพอเข้าไปทำแล้วก็รู้สึกแอบแบบ เฮ้ยอยากทำให้มันได้มากกว่านี้พอคะแนนออกมาก็ ตอนแรกอะภูมิใจมากๆในคะแนนของตัวเองเพราะว่ามันเกินเป้าหมายมากๆเพราะว่าแบบตั้งแต่ทำมาที่แบบเป็นข้อสอบที่คล้ายเตรียมอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ทำมาได้สามสิบเจ็ด ตลอดพอมาสอบพรีเตรียมได้สี่สิบสองก็แบบภูมิใจมากๆแต่พอเขาประกาศประกาศแบบ overall ทั้งหมดจริงๆอะคนที่ได้ที่หนึ่งอะ เขาได้สี่สิบเจ็ดคะแนนนะแกทำให้เรารู้แรงของตัวเองว่าแบบ จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ในจุดที่สูงขนาดนั้นด้วย ใช่ไหมพี่พรีม
อืม เอ่อ คะแนนของพี่ทามก็ถือว่าสูงมากแล้วนะ คือพี่ไม่อยากจะบอกคะแนนเลย ถ้าน้องๆคนไหนอยากรู้ก็ น้องๆคนไหนที่แบบอ่อนอิงแล้วคิดว่าตัวเองไม่ได้อิงแล้วคิดว่าจะสอบไม่ได้ก็อย่าเพิ่งท้อ <laughs> ให้ทักมาหาพี่ก่อน แล้วก็พอน้องรู้คะแนนพี่แล้วน้องก็จะแบบ เออ น้องทำได้ จริงๆ คือแบบว่าไม่อยากให้ท้อนะ ไม่อยากให้คิดว่าแบบสอบ สอบพรีหรือว่าทำแบบฝึกหัดได้น้อยแล้วคิดว่าตัวเองจะสอบไม่ติด เพราะว่าแบบทำไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะส่งผลให้กับตัวน้องเองแล้วน้องก็จะทำได้เอง เอ่อ ภาษาไทย พอมาพูดถึงรีวิวข้อสอบภาษาไทย น้องๆสายวิทย์หลายคนก็แบบ เออ เหมือนเพื่อนสายวิทย์หลายคนเลยปีที่แล้ว คือตอนเข้าไปทำอะทำไม่ได้เลย เพราะว่ามันยาก ยากสำหรับสายวิทย์นะเนาะ
ยากจริง
แต่สายวิทย์บางคนก็แบบ เออ เก่งทุกวิชาเลย จริง โอเค ชุดสายวิทย์ก็จะออกพวกคำ พวกสะกดคำ หลักภาษาเน้นๆเลย แล้วก็ส่วนใหญ่อะตัดช้อยได้ไม่ยากมาก ส่วนชุดสายศิลป์น่ะมีวรรณคดีบ้าง หลักภาษาบ้าง น่าจะง่ายกว่าชุดสายวิทย์ ตามความคิดเราอะนะ แต่ปกติอะสายศิลป์มันต้องยากกว่าสายวิทย์
อืม
แต่ว่าความคิดเราคือสายศิลป์นะง่ายกว่าสายวิทย์ อืม
จริงอันนี้พี่ทำเห็นด้วย
แล้วก็ออกพวกคำเอก คำตาย เอ้ย คำ
คำเอกโทษโทษโทษเหรอ
อืมคำตายแทนคำเอกในโครง แล้วก็ ใช่ใช่ใช่ ไอ้พวก อืม พวกนั้นนะออกหมดเลย
พวกนั้น ครับ
คืออยากให้น้องๆอ่ะแบบสรุป น้องๆคนไหนอ่ะที่ยังไม่ได้เรื่องอะไรก็สามารถไปดูใน
ในไหนดีนะ
เออไลฟ์ติวละมุนได้นะ <laughs> ใน
ใช่แล้วนะครับพี่ทำก็ติวไว้เองด้วยประเด็น
ใน YouTube
ทำไมขายเก่งจังครับพี่พิมพ์เราเป็น่แบบ
ใช ใน YouTube ละมุน
อะไรเนี่ย hard sell
ไอ เอ็กซ์ ที ยู แปดสาม
ก็คือ YouTube ตรงนี้เลยสามารถกด subscribe กดกระดิ่ง
เออ <laughs> เราเป็นเซลล์ขาย
แล้วก็เข้าไปดูวิดีโอได้เลยเพราะว่า save ไปทุกไลฟ์จริงๆนะคะพี่พรีมยังไงต่อสิ
ใช่ น้อง น้องๆคนไหนที่อยากได้คำปรึกษาก็ หรือว่าอยากได้ทริคการเตรียมตัวก็ฟอน YouTube นี้ไว้เลย แล้วก็สามารถไปดูใน ไอ จี ละมุน เอ็กซ์ ที ยู แปดสาม ได้ด้วยนะคะ
จริงมีทั้ง ไอ จี Twitter Facebook ด้วยเนาะ
โอเค ต่อไปเป็นสังคม
สังคมอ่ะ
ใช่ใช่สังคมอ่ะไม่ค่อยออกเหมือนข้อสอบจริงเท่าไหร่ตามความเห็นนะสังคมจะออกในอันเนี้ยคือตอนนั้นเราเราพูดคะแนนได้เลยเพราะว่าสังคมของเราไม่ได้น่าเกลียดมากแต่ก็ไม่ได้ดีก็ประมาณสามสิบ
อ้าว
สามสิบสามถึงสามสิบเจ็ดจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เฮ้ย พี่พรีมทำไมเราได้คะแนนเกือบเท่ากันเลยอะ
ประมาณนั้นน่ะ เต็มห้าสิบอะนะ
นั่นแหละ แต่ว่าสังคมก็เอาจริงมันก็
<chuckles> ประมาณนั้น
เฮ้ยแต่ว่าที่จริงสังคมอ่ะมันเป็น
ไม่ได้ ยังไงฮะ ยังไงครับพี่หวานฮะ
ไม่ไม่ตรงไม่ตรงกับแบบ
เชิญฮะ ไม่ตรงใช่
คือจะบอกว่าข้อ
ที่ได้สอบจริง
ครับ พี่หวาน เชิญฮะ
ใช่เพราะว่ามันจะเปลี่ยนไปตามแบบสถานการณ์บ้านเมืองตอนนั้น
ๆใช่ใช่มันออกตามข่าวกับ
ค่ะคือแบบข้อสอบสังเออ
ให้เราไปดู
ก็จริงๆเราจะบอกว่าข้อสอบสังคมอ่ะคือถ้าไปทำ pre-test มาแบบจะเราจะบอกว่าแบบเอ่อมันไม่ได้ตรงกับข้อสอบจริงๆขนาดนั้นเพราะว่าข้อสอบสังคมปกติอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเหมือนแบบ เออเป็นอะไรมันเป็นอะไรที่แบบมันไหลได้อะคือสมมติว่าตอนนั้นอ่ะมันมีเรื่องเอ่อโควิดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม pre-test มันก็สอบแล้วแบบโควิดเป็นซะส่วนใหญ่ถ้าสมมติว่าช่วงนั้นอะ ช่วงนั้นจะสอบใช่ไหมมันเป็นเรื่องแบบเลือกตั้งข้อสอบมันก็แบบจะไปทางการเมืองเป็นส่วนใหญ่เออก็แบบไม่อยากยึดติดมาก
อืม ใช่ แล้วก็ต้องรู้รู้ให้ แบบรู้ให้กว้างแล้วก็รู้ข่าวสารให้เยอะอันนี้ อันนี้สำคัญมากสำหรับน้องๆที่แบบตั้งใจจะเก็บสังคมมานะ
ใช่ ซึ่งอย่างแบบพรีเตรียมใช่ปะ
ใช
สังคมอ่ะ
่
มันออกเป็นแบบเขาเรียกยังไงอะฮะ เนื้อหาเนาะเป็นสาระส่วนใหญ่เป็นศาสตร์อะ มันไม่ได้เป็นข่าว แต่พอข้อสอบจริงออกมานั้น ข่าวพูดได้เลยว่าแบบ โอ้โห เต็มไปหมดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วข่าวเนี่ย เดี๋ยวแอบกระซิบไว้ก่อน เผื่อจะมีคอนเทนต์นี้นะครับ ต้องกลับไปถึงผู้บริหารขั้นสูงของละมุน อาจจะทำพอดแคสต์แบบ รีวิวข่าวไหม แบบข่าวทั้งปีมีอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ เออ ถ้าน้องๆอยากให้ทำนะครับ ฟอร์นะครับนะ Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มานะครับ หวังว่าจะเบื้องบนจะได้เห็นนะครับ
<chuckles>
ใช่ไหมครับพี่พีม
<chuckles> เบื้องบน ใช่คือว่า
<chuckles>
ถ้าน้องๆถ้ามีกระแสดีอะไรแบบนี้ทำแน่นอนเพราะว่าลามุนก็แบบทำตามคำขอน้องๆมาหลายคลิปเลยก็ส่วนใหญ่ก็ เอาตามน้องๆนั่นแหละถ้าน้องๆอยากให้ทำเราก็จะจัดให้อยู่แล้ว
อืม ใช่ครับ ก็
โอเค
ประมาณนี้เนาะสำหรับงาน Open House นะฮะ มีพี่คนไหนเนี่ยอยากเสริมไหมครับ พี่เนเน่ พี่พิกหวาน พี่พรีม
คืออยากจะบอกว่าจริง จริงๆอะถึงมันจะไม่มีงาน Open House แบบเอ่อ ที่สถานที่จริงๆอะแต่ว่าแบบ inspiration มันก็ไม่ได้มาจากแค่ Open House อะน้องก็สามารถที่จะไปหา inspiration ต่างๆได้เองแล้วก็ อืมนั่นแหละพี่ก็เชื่อว่าถ้าน้องมี inspiration แล้วอะน้องก็ต้องมีแรงขึ้นอ่านหนังสือด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่า
ถูก
น้องมี inspiration อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดว่าน้องไม่มีแบบน้องไม่ยอมอ่านหนังสืออะมันก็อืม
ใช่แล้วครับพี่พิกหวานครับก็ไปงาน Open House เนี่ยเราก็ได้แบบ inspiration มากมายจริงๆจากงานเนาะแต่ว่า inspiration เนี่ยอย่างเดียวมันก็ไม่พอนะฮะสำหรับการสอบเตรียมอุดมศึกษาเนาะเราก็ต้องมีการทำโจทย์เนาะทำโจทย์แล้วก็ทำโจทย์แล้วก็แม่นเนื้อหาด้วยซึ่งละมุนของเรานะครับก็มีโจทย์ให้น้องๆเนี่ยได้เอ้ยซึ่งศิลป์ฝรั่งเศสของเราก็ได้ทำหนังสือเพื่อที่จะให้น้องๆเนี่ยได้เตรียมตัวสอบใช่ไหมครับพี่พิมพ์ครับ
ใช่แล้วและเออซึ่งละมุนของเรานะคะ ก็มีสองโวด้วยกันนะคะ ก็คือโวหนึ่งกับโวสองมีมีทั้งสายวิทย์แล้วก็เอ้ยสายวิทย์หรือที่สอบทุกสายกับสายศิลป์ที่มีทั้งศิลป์ภาษาและศิลป์คำนวณที่จะสอบนะคะ
ใช่ครับสำหรับ
แต่แต่แต่ตอนนี้
แต่แต่อะไรฮะยังไง
พี่ทางวอวอไหนของเราหมดแล้วนะคะวอสองหมดแล้ว
โวสองของเราหมดแล้วเนาะก็คือตอนนี้เหลือโวหนึ่งนะครับเป็นสำหรับวิชาอังกฤษหนึ่งไทยหนึ่งแล้วก็สังคมเนาะพูดเลยว่าใช้สอบทุกสายนั่นเองนะครับโอเคก็จริงๆสุดท้ายเนี้ยอยากให้พี่ๆทุกคนเนี่ยฝากถึงน้องๆหน่อยว่าแบบอวยพรหรือว่าอยากฝากแง่คิดข้อคิดหรือว่าคำเตือนอะไรจากพี่ๆหรือเปล่าครับก็เริ่มจากพี่พรีมเลยฮะ
โอเคก็อยากจะฝากน้องๆว่า เออขอให้น้องๆตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับการเตรียมตัวสอบมากๆเลยนะ คือเราอะเออรู้ว่าถ้าแบบตอนนี้พวกแกอาจจะเหนื่อยอาจจะท้ออาจจะแบบเอออ่านหนังสือไม่เข้าหัวเลย หรือไม่ก็ทำโจทย์ได้คะแนนน้อย ก็อย่าเพิ่งท้อก็เราท้อได้แต่ว่าเราก็ต้องเลิกท้อเหมือนกัน เรารอเจอพวกแกอยู่ ก็ขอให้ได้มาเป็นรุ่นน้องได้มาอยู่โรงเรียนเดียวกันนะ โอเคต่อเลยพี่บิ๊กหวาน
ขอบคุณพี่พรีมมากฮะอ่ะพี่พี่หวานต่อเลยครับเชิญครับพี่หวานฮะ
แล้วก็
ยังไง
เราก็จะบอกว่าถึงแม้ว่าเวลาที่เหลืออยู่อะมันจะมีไม่มากแต่ว่าเราก็อยากให้ทุกคนอะเต็มที่กับมันมากๆอย่าคิดว่าเวลาแค่นี้อะจะเตรียมตัวทันหรอเราว่าเวลามันก็สำคัญแต่มันก็แบบเออสิ่งที่สำคัญกว่ามันคือความทุ่มเทของเราเว้ยคือถ้าเกิดว่าเราเหลือเวลาแค่นี้แต่เราทุ่มเทกับมันมากๆอะเราก็อาจจะแบบติดก็ได้อย่าเพิ่งแบบอย่าเพิ่งกลัวเพราะว่า
ใช่
เราไม่อยากให้แกแบบว่าสอบเสร็จแล้วแบบมาย้อนที่หลังว่าเฮ้ยทำไมตอนนั้นเราแบบเราไม่ทำอย่างนี้ยังไม่ทำอย่างนี้วะแล้วก็คือเราจะบอกว่าการ <chuckles> การที่เข้ามาในเนี้ยมันถึงแม้จะมีดราม่ามากมายแต่ว่ามันจะมีส่วนที่ทำให้เราอะได้เติบโตขึ้นแล้วก็สังคมต่างๆมันจะช่วยหล่อหลอมให้เราเป็นเราเว้ยแบบแกจะไม่เสียใจในที่
ใช
ที่แบบได้เข้ามา
่ ก็คือมาเตรียมก็เจออะไรหลายๆอย่าง
ก็
จริง
มากๆเลย
เข้ามาก็
แบบ
ใช่
ลำบาก
เจอ
เปิดโลกมาก
แล้วการใช้ชีวิตอยู่ข้างในเตรียมก็ลำบากเหมือนกัน
เปิดโลก <chuckles>
สำหรับพี่เนเน่ฮะพี่เนเน่มีอะไรฝากน้องๆไหมครับ
จริงอันนี้พูดจริงๆฝากถึงน้องๆเลย
ก็เกี่ยวกับข้อสอบนะคะ ก็คือเวลาทำจริงๆอ่ะมันก็แบบมันก็จะไม่ยากขนาดนั้นเลย ถ้าเกิดน้องๆเตรียมตัวมาดี ก็แค่อ่านหนังสือทำโจทย์เยอะๆค่ะน้องก็จะแบบติดแน่นอนเรารับประกัน
จริง ก็สำหรับวันนี้ครับ
ขอให้สู้ๆค่ะ
ก็พี่ๆมีอะไรจะเสริมไหมฮะ เป็นรอบสุดท้ายแล้วก่อนที่เราจะลาน้องๆไปแล้ว ไม่มีนะครับ ก็โอเคครับ ก็ สำหรับวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากให้น้องๆเนี่ยได้ประโยชน์จากมันไม่มากก็น้อย แล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยรอติดตามความปังของศิลป์ฝรั่งเศสในงาน ที ยู Online Open House สองพันยี่สิบเอ็ด แน่นอนว่าจะปังแน่นอนครับ ซึ่งมีทั้งบทความมีทั้ง วิดีโอ แล้วก็มีทั้งรายการสดด้วย ซึ่งอยากให้น้องๆรอติดตามทุกคนครับ แล้วก็อาจจะมีโปรโมชั่นดีๆจากละมุนในวัน Online Open House นั้นก็ได้นะครับ อยากให้รอติดตามจริงๆฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่กดเข้ามาดูคลิปนี้ แล้วก็ฟังจนจบถึงตรงนี้นะครับ สำหรับอาทิตย์หน้าเนาะจะเป็น ละมุนพอดแคสต์ อี พี ที่สามเหมือนกันนะครับ อย่าลืมนะครับ พอดแคสต์ของเรามาทุกวันพุธเวลา หกโมงเย็นนั่นเองครับ รอติดตามกันนะครับ บางคนเวลานั่งรถอะไรอย่างนี้เบื่อๆ ฟังพอดแคสต์ได้สาระดีๆ จากรุ่นพี่เตรียมอุดมศึกษาแน่นอนครับ ก็อาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะครับ ส่วนอาทิตย์นี้ก็ต้องขอลาน้องๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะบ๊ายบ
บ๊ายบาย
บ๊าย
ขอบคุณ
ายนะ
บาย
ครับ สวัสดีครับ
น้อง
บ๊ายบาย แอบบอกก่อนนะ พอดแคสต์เรามีแค่ ห้า อี พี นะ ก็อยากให้ติดตามจริงๆนะครับ
อุ๊ย
อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้
บอกเลยว่า
ยังไงพี่พิมพ์
ใช่ คอมเมนต์มีอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะ ก็อยากให้น้องๆรอติดตามนะคะ
เออแล้วก็จะบอกว่า
พี่พิมพ์เดี๋ยวพี่ทำไปตกนะ
ใช่เราจะบอกว่าทุกอี พี เนี่ยเรา ตั้งใจทำมากๆเลยจริง
ตั้งใจจริงๆฮะ
โอเค
สำหรับคอนเทนต์อาทิตย์หน้าก็
โอเคบ๊ายบาย เอา
รอติดตามนะครับ บ๊ายบายเย้
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เป็นการปิดที่
ๆบ๊ายบา
ได้เจอกันในเตรียมมาทุกคน
ย
มาเจอกันในเตรียมนะครับ